บัดนี้มีปลาทั้งเบิดเนี่ยหาชุดกับไอ้กุ้งนี่ล่ะเพิ่นให้เงิน สองพัน ไปซื้อมาให้มันเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
เออคือดีครับเลย
แต่ปานนั้นยังเหลืออยู่เหลืออยู่อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อันอันผู้ที่อันซื้ออัน
คุณกนกวรรณลี
เพิ่น พวกกนุวันนี้คนโอ
ไต้หวัน
้
เพิ่นอยู่ไต้หวันพุ่น
เออเออ
คุณกนกวรรณลี
เออ
ครับเพิ่นฝากเงินมาทำบุญน้ำสองสองพัน
เออ
กับเงินที่เหลือจากป่าน้ำจากป่าจากแนวอยู่ได้กินนี่ละเหลืออยู่อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทผมก็จะมอบให้ปู่เลย
เออคิดแล้วเลขบ่ถูกเนาะคือดีแท้
เอาถือว่าถือกระยาเถอะปู่เอ้ยว่าเพิ่นเลขเบอร์
อืม
แต่ผู้ยืนหมุนย้อนสี่คนสาหาหกคนบ่ฮู้จักได้ว่าเลขออกตัวใดนั่น
เออ
แม่นบ่ซั่นปู่อยู่พี่ปู่สิรู้ได้จังไดว่าเลขออกตัวใดอืมบ่เป็นหยัง
เออ เออเอาอันนี้ก็ดีแหละคันนั่นเพิ่นก็เฮ็ดเอานั่นเอามาสร้างผู้ก็เอ่อคิดว่าสิผ่านก็คักแต่ก็บ่ผ่านเนาะเลขก็ได้
โอ้กะยามันเถอะปู่
อืมอ่าอันนี้อันนี้อยู่อันอำเภอเพ็ญบ่
ครับผม
แม่นครับปู่
ฮะ
แม่น
เว้าแฮงบ่ยินได้หู
ปู
ครับ
หนวก
หูหนวกเนี่ยเว้า
อยู่อยู่อำเภอเพ็ญครับ
เอออำเภอเพ็ญ
ปูเล่าหูหนวก
อำเภอเพ็ญล่ะ
เออมากับแฟนมื้อนี้แฟนมาแฟนบ่มาบ่
อืม ใส่
เป็นคนนี้ว่าไม่
บ่
บอกคนละคน
ฮะ
คนละคนนี่
เจ้เอาบ่
คนละคน
ผมโคตมาครับโคตมา
อันอันนี้ อันนี้ผู้ใหม่ผมก็มาแต่ละซ่อง
ครับ
เออ
เอาซ่องมาใส่แบบนี้เอาซ่องมาใส่
นี่บ่
ไอ้ปัจจัยถวายปู่มีเงินอยู่สอง
เออจานเออจาน
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ยุ
เอาจานก็ได้หรอก
เออเออเอาจานนั่นนะเออจานอาจารย์ที่ว่าเป่าก็มีตัว
อืม เอามาเอามาโลดแล้วนะ
เอาแต่จาน
นั่นอาจารย์พระเป่าน่ะเออเอามาโลดนะเออ
อืม อืม
อืมใจไปเลย
เอา
อ่า
นี่เด้อทั้งเบิดกะหนึ่งสองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเด้อปูเด้อ
เออ
นี่ครับ
อันนี้คิดแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นสิเห็นนำบ่นี่
เห็น
ติ
กะกระทายให้เพิ่นเบิ่งนั่นล่ะนี่ปู
เออ
ผู้เพิ่นเฮ็ดไอ้
เอาไปลูกเออ
บุญเฮ็ดท่านมานำกะทายเพิ่นเบิ่งนี่กับข้าวกับน้ำที่เพิ่นซื้อมาถวายเอาบัดนี้ก็ถวายเงินนะครับรับศีลรับพรตัวรับศีลรับพรนับกันเด้อคุณกนกวันลี่ก็ได้
เออ เออ เออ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 เอา
รับศีลรับพรก่อนที่ขอเลขปู่ก็ได้รับศีลรับพรแล้วค่อยสิขอเลข
เอาเอาแล้วแล้วบ่ท้ายแล้วบ่
อ่า
คุณกนกวรรณ
ลี
ลีเนาะ
ครับคุณกนกวันนามสกุลลี่
นามสกุลลี
ครับผม
คิดแล้วเฮ็ดจังดีขนาดนั้นเฮ็ดจังได๋สิได้เบอร์โทรได้เบอร์โทรศัพท์แล้วได้
ผมกับว่ามีเบอร์โทรศัพท์ผมติดต่อกับหลานเล่าอยู่ประเทศไทยนี่
เออหานี่คิดแล้วแล้วส่งมาเข้ามาทะเบียนอัน
ผู้เดียวกันละครับเครื่องนวดเท้านวดหยังที่เพิ่นซื้อมาถวายปู่ผู้เดียวกันคนเดียวกัน
เออ
ครับ เราก็จะเป็นดีนี่ยังวะ
เออ ดีเนาะ
ครับ
ทำบุญคน เราไปได้ผัวอยู่ไต้หวันโดนละที
ผมก็บ่รู้ผมบ่ได้มีโอกาสได้คุยกับเราจักเทื่อ
เออเฮ็ดเฮ็ดบ่บ่
มีแต่คุยผ่านหลานเรา
เออ หลานอยู่เมืองไทย
หลานอยู่เมืองไทยเพิ่นมีหยังเพิ่นก็สิคุยกับหลานเพิ่นหลานเพิ่นก็สิ
เออ
หลานเพิ่นก็สิคุยต่อมาอีกทีหนึง
เออ
นะผมก็เป็นผู้สะพานบุญเฮ็ดให้เพิ่นจังซี่นะปู่
คิดแล้วเป็นผู้ใจ อ่า คนนั่นเนาะมีการทำบุญเดินท่านใจ อ่าเอามันนั่นเด้อสิให้ พรบาดนี่
เอารับรับพรเนาะมันเนาะเอา
<coughs> ส่ง ไปนั่นมันหนาวโพดไปแต่เช้าไป ไปยานบ่ทันเพิ่นไปนี่
ขี่มอไซค์ซะบ่ไป
ขี่สามล้อ
โอ
โอ้ยมัน้ก็หนาวคักเดียว
ยขี่สำล้อมันก็หนาวแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ คันมาขี่จังซี่สิบ่หนาวคัก
โอ้ยอยู่นี่มันก็สิอุ่นอยู่คันขี่รถ
ติดนั่นแหละ เออเอา <coughs> เอานี่ก็สิ ให้พรเนาะเออเราอยู่ในนี่บ่นี่
ครับผม เพิ่นก็เบิ่งคือกันปู่
เออเอาอันนี้
อืมเอา
อันนี้ เออข้าพเจ้าปู่ดำ พระครูวันสุโน วัดป่าเวฬุวัน ก็ดีที่สุดแล้วพนักงาน YouTube อ่าเลท อ่าหวยหรือเลขออกไป <coughs> ให้ญาติโยมได้ซื้อแต่งวด ผ่านมาไม่ไม่ไม่ถูกแต่งวดนี้คงจะถูกเลยนะขวัญดีขนาด อะไรคิดแล้ว <laughs> ก็หนึ่ง เราทำบุญถึงถูกหวยไม่ถูกหวยเราก็ทำมาเถอะเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในชาติ มี พระเจ้าแผ่นดินให้ที่ดินเราอาศัย
ครับ
และศาสนา เป็นผู้ที่แก้บาปทำบุญทำทาน ทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้ช่วยปู่ดำสร้างวัดป่าเวฬุวัน หลักเป็นบุญได้บุญเพราะว่าวัดป่าวันเพิ่งมาตั้ง ได้ห้าปีผ่านแต่คิดแล้วก็ขอ บิณฑบาตต่อญาติโยมทั่วประเทศไทยนั่นแหละมาช่วยกันสร้าง มาช่วยกันเฮ็ดเอานะสร้างก็ได้บุญปู่ก็เพียงว่าเป็นพระก็ให้บุญญาติโยมแค่นั้นอันนี้วันนี้จะให้พร พรประเสริฐเนอะอันนี้อันนี้ถึงว่าถูกหวยไม่ถูกหวยก็ทำมาเถอะเพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเพื่อจะได้มาเกิดใช้เวรใช้กรรมร้อยชาติพันชาติ มาเกิดใช้คำ นั่นแหละ ทีนี้เราก็มาทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้ชาตินี้รวยแล้วคนทำ มากๆหรือทำน้อยก็ได้บุญเหมือนกันชาติหน้าเราก็จะเป็น มนุษย์มีสมบัติ มีไร่มีนามีงัวมีควายมี เงินที่ผู้ที่ทำบุญมากๆยัง คุณวันคุณกนกวันเด้
คุณกนกวรรณนามสกุลเพิ่นลี่
เออคุณกนกวัน ลีนี่ก็ดีที่สุดเพราะว่าได้รับเครื่อง อ่าเครื่อง อัด อัดแข้งอัดขาปั้มแข้งปั้มขาเขาเรียกเครื่องนี้อย่างก็
เครื่องนวดเท้าปู่
เออเครื่องนวดแข้งนวดขาดีที่สุดเด้ออันนี้ขอฝาก อ่าข้อความฝากใน พนักงาน YouTube นั่นแหละ ให้ ส่งบุญไปหา นางกนกวรรณลี เออนั่นแหละได้บุญเป็นบุญที่สุด เกิดชาติหน้าจะได้ไปอยู่ร่วมกันกับปู่ดำ ปู่ดำนี่สร้างสองวัดแล้ว ชาติหน้านี่คิดเลยว่า เออจะรวยน้องทักษิณแหละคิดในใจเพราะว่าเงิน ในครอบครัวก็ไม่ได้ยุ่งมีแต่ครอบครัวส่งมาให้ใช้เดือนละสองสามพัน ลูกเต้าเขาก็หมดภาระแล้ว นั่นแหละทำงานดีหมดทีนี้ก็ส่งเงินมาให้พ่อทำบุญเนี่ย เดือนละสองสามพันอันนี้ก็ทำมาเถอะโยม ทำบุญ ฝากทุนไว้กับ บุญเก่าเราทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้อันนี้จะให้พรประเสริฐเด้อบาดนี้อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพร จากสังพระบาทพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตแล้วพร้อมสมเด็จย่า ให้ที่ดินราษฎรประชากรอาศัยอยู่ นี่ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักคนในโลก ที่คุ้มครองราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ลงมาเป็นตบะเดชะอันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันสุโน ขอพรจากคุณพระพุทธที่สูงล้ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณพระสงฆ์ที่ว่างโล่งโปร่งเย็น มาเป็นตบะเดชะไล่โรคไล่โศกไล่โรคไล่ไป ไล่ข้อเฉลี่ยจังไรพนักงานยูทูบ และก็พร้อมทั้ง เอฟ ซี ทั่วประเทศ ที่มาช่วยข้าพเจ้าสร้างวัดป่าริวัน เจ็บเป็นไข้ป่วยกินยุกกินยาก็ขอให้พยาธิถอยออก ถอยออก ถอยออกสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสดียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เขื่อนเคราะห์เดือนขอให้ตายเคราะห์วันขอให้หายเมื่อน้ำดับไฟพระวันตุเมลักขันตุตุลักขันตุสวดมนต์ก่อนนอนโยม เอฟ ซี ทั่วประเทศโรคโควิดจะไม่เข้ามาใกล้เรา โรคโควิดเข้าคนไม่ทำบุญทำทาน ตายก่อนเราตายทางไม่ดีพวกเราเนี่ยตายนะตายแท้แต่ว่าเราทำบุญทำทานไว้ ไปเกิดชาติหน้าก็เป็นมนุษย์สมบัติมีสมบัติ อันนี้ขอเจริญพร
สา
สาธุ
ธุ แล้วเดี๋ยวนี้เนาะปู่เนาะบัดนี้เนาะอ่าคุณกนกวันลี่เพิ่นก็ได้รับศีลรับพรเรียบร้อยแล้ว
เออ
บัดนี้ผมยังบ่ได้รับบัดนี้
เจ้
บ่ทันได้รับเลขบัดนี้
โอ้รับเลข
ครับ
รับเลข
สิทารับเลขน้ำปูสองอันบัดนี้ได้ไปปู่
ได้ ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ ได้ว่าก็สินั่นแหละเออเอาสมุดมา
เอาเขียนเขียนเขียนบัดนี้เนาะหาหาแนวมาเขียนหาแนวมาเขียน ครับ วันนี้ฝันดีคักบ่ปู่
คิดว่าสิผ่านคักๆแหละงวดนี้
วันนี้
เดี๋ยวจังที่สิเว้านั่นเด้อเอาเอาจดจดเอาเลยเด้อ
ครับจดจด
คือหนึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่ง ฝันเมื่อคืนก่อนเนี่ย อธิษฐาน ปู่ก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วปู่ก็รู้จักเทวดาแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบหก
ครับ
มานี่ ทั้ง พื้นล่างนี่คือพญานาคแหละแต่ว่านั้นก็บ่รู้จักทั้งชั้น
ครับ
หนึ่งถึงชั้นสิบหกเนี่ยได้เมื่อผู้นี้ปู่
ครับ
อันนี้ผู้ใดมาสร้างแผ่นดินแล้วขึ้นโลก โลกนี่ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้สร้าง มีจักพระองค์สร้างโลกให้อยู่คือแผ่นดินอีหยังเกิดเพราะแผ่นดินได้หมดผู้นี้ผู้มันธรรมดาเป็นพระศึกษาหลักศาสนาคือพระไตรปิฎกนั่นแหละอันนี้เบิ่งแต่ว่าการเฮ็ดการทำนี่ก็ขอจากพี่จากน้องเมื่อ
อืม
อันละมาช่วยเฮ็ดช่วยทำ อันละก็ช่วยกันเฮ็ดกันนิดกันน้อยไปมันก็สิเลี้ยวไปได้บุญไป
ครับ
อันละอันนี้ก็ เอา นั่นเด้อเขียนเด้ออัน เก้าแปด
เก้าแปดบ่ปู่
อืมเก้าแปด
ตัวแรกเนาะปู่เนาะ
อืม แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เออเอานี่แหละแค่นี้แหละเพราะว่าหนึ่งสิว่าสู่ฟังบัด ก็สิว่าเก้าแปดนี่
ครับ
ฝันว่าทหารคนหนึ่งมาตกป่าอยู่ อยู่อยู่ห้วย
ครับ
ปูเข้าไปปุ๊บไปเห็น ได้ปลาอันเสี้ยมตัวใหญ่ๆไหม
ปลาเสี่ยม
ทำให้ปลาเสี้ยม
ครับ
ตกเบ็ดปลาเสี้ยมมาบิดหัวบานบิดหัวปุ๊บออกกินยำจั่วจั่วโอ้ยเพื่อกินเป็นแต่แซ่บแท้แบบกินปลาปลาเสี้ยมนะ
ครับ ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมดิบนี่
เออ เออปูก็ยืนเบื้องบานนี่เทสองปุ๊บนี่ ก็ได้ปลาเสี้ยมอีกทอๆกันซ้ำๆนี่บักใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
ปลาเสี้ยมมันก็ บ่มีเกล็ดมีหยังเนาะก็บิดหัวอีกกินอีก
เป็นปลาเนื้ออ่อน
เออบานนี่ก็เลยถาม ห้วยคือเป็นตาแซ่บแท้กินห้วยแซ่บตัวซั่น แนวแซ่บซั่นมักซั่นว่าห้วย เห็นแต่เขาปิ้งเขาจีหรือหยังเนาะอันนี้ไปกินดิบๆยำบักนั่นกัดปวดปวด แนวแซ่บมักว่าซั่นทหาร
ครับ
ตกเบ็ดนั่นแหละคิดคิดว่ากินนี่เป็นเก้าปลาก็เป็นแปด
ครับ ครับ
ปลาต้องเป็นแปดแล้วผมว่าปลาบ่มีเจ็ด
ครับ
นั่นแหละคิดแล้วก็เป็นเป็นเก้าแปดกินเก้า
ครับ
เออปลาก็เป็นแปดปู่ตีของฉันอันนี้ หนึ่งอันจำพวกแปดหานี่ก็ เราก็คิดว่าความฝันมันเป็นดันเล่แล้วก็จงว่า มีคนมา มาเว้าถึงหัวนี่แหละ
ครับ
เออแปดห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ว่าซั่น อืม ก็คิดแล้วก็ กันในรูปแบบงวดเก้าสอง
ครับ
ฝันแบบแบบเดียวกันนั่นแหละนี่แหละยังว่าปู่ก็ เอากระสันก็เป็นการอธิษฐานได้ว่าเอ้ย เออพ่อพระเจ้าสุโธเป็นนาคราชแม่ปทุมมาเอ้ยนี่ข้าพเจ้าปู่ดำวัดป่าเลวันจะมีโอกาสได้ไปคารวะขอพ่อพระเจ้าสุโธพญานาคราชตอนนี้ข้าพเจ้าขอพรมาจาก จากคาถาของพ่อพระจันก็ได้คาถาเพื่อนพ่อผู้เด็ก
ครับ
เออพระเจ้าสุโธนี่นั่นแหละ อืมนั่นแหละอันนี้พระสำเร็จหนึ่งไม่รู้จักดอก เขาบ่ได้ศึกษา ปไตยปิฎกควบคู่กับโค้งมนโลกบ่รู้เรื่อง
ครับ
อันนี้มันศึกษาปไตยปิฎกอยู่โค้งมนโลกอยู่ก็หลวงพ่อเจ้าเพื่อโอภาสวรคุณ หกปี นำสมนี่นั่นแหละ ก็คิดได้ว่า คิดจะผ่านคักๆได้นี่ในใจ
นี่แหละครับผมสำหรับเลขปู่ดำเนาะครับผม เก้าแปด แปดสองเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ แปดห้าครับผม อ่าทาง เอฟ ซี มักบ่มักจังใดกะล่องเบิงล่องพิจารณาเบิงเนาะครับผม อ่าก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้บุญนำโชคด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณครับ